ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศนะครับจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งในด้านของวันนี้มาเจอกันกับยามบ่ายวันอังคารที่ 30นะครับมกราคมนะครับช่วงแรกผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยตู้ช่อง 2 for you ให้แล้วนะครับท่านสามารถดูย้อนหลังนะครับกับการไลฟ์สดก่อนหน้านี้ได้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่2นะครับซึ่งผมเมธาจะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์นะครับฟุตบอลต่างประเทศนะครับค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆนะครับ5คู่เหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องๆเมื่อเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับเช่นเคยนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับผมเมธาขอฝากไว้นะครับกับไปด้านของผู้สนับสนุนหลักมวยหูเมธาอย่างเป็นทางการนั่นก็คือกลุ่มมวยพักยก168กลุ่มมวยพักยก168นั้นเป็นกลุ่มมวยที่เปิดราคามวยพักยกราคาน้ำดีเป็นอย่างยิ่งนะครับสนอกสนใจครับมาร่วมงานเป็นครอบครัวเดียวกันได้กับกลุ่มมวยพักยก168นะครับเมื่อท่านสมัครแล้วท่านจะได้เข้ากลุ่มลายเสียงมวยได้เข้ากลุ่มลายราคามวยได้เข้ากลุ่มข้อมูลมวยได้เข้ากลุ่มฟุตบอลนะครับเลือกเอาว่าจะเข้ากลุ่มอะไรโดยเฉพาะด้านของข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีนะครับท่านสู้ได้อย่างแน่นอนผมเมธาการันตีมวยไทยเจ็ดสีนะครับช่องทางการสมัครนั้นนะครับอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับผมจะส่งข้อมูลวิธีการสมัครให้นะครับเมื่อท่านสมัครแล้วทางแอดมินเพจจะดึงท่านเข้ากลุ่มมวยและฟุตบอลนะครับเลือกเอาว่าจะเข้ากลุ่มอะไรนะครับข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีนั้นนะครับผมเมธานะครับต้องบอกว่าสู้ได้อย่างแน่นอนมวยไทยเจ็ดสีเดี๋ยวอาทิตย์นี้เจอกันกับท่านสมาชิกกลุ่มมวยพักยก168นะครับอ่ะเราจะเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลน่าเล่นฟุตบอลน่ารองค่ำคืนนี้กันเลยนะครับฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับมีหลายรายการด้วยกันครับเป็นประเด็นของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับและฟุตบอลเอเชียนคัพระหว่างทางอุซเบกิสถานเจอทางทีมชาติไทยนะครับเรามาเริ่มคู่แรกกันก่อนนะครับในเรื่องของฟุตบอลคู่แรกที่ผมเมธาจะวิเคราะห์จะวิจารณ์จะเป็นในด้านของฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์นะครับของประเทศอังกฤษจะเป็นด้านของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางสิงห์พยองแอสตันวิลล่านะครับอันดับ3ของตารางครับจะเปิดบ้านนะครับ วันนี้วิลล่าปาร์ครับรับมือกับทางสาริกาดงนิวคาสเซิลอันดับ10ของตารางครับไปด้านของฟุตบอลคู่นี้ครับจะทำการแข่งขันในช่วงเวลาตี 35 นาทีนะครับทางเจ้าบ้านทางแอสตันวิลล่านั้นก็มีทางอูไนเอเมรีคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางผู้มาเยือนทางนิวคาสเซิลนั้นก็มีทางแอนดี้ฮาวคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานครับของทางแอสตันวิลล่านะครับมีชนะ2นะครับเสมอ2แพ้ไป1นะครับล่าสุดก็เป็นฝ่ายเสมอเชลซีมา 0-0 ในฟุตบอล FA คัพนะครับส่วนทางครับนิวคาสเซิลนะครับผลงานครับชนะ2นะครับแพ้ไป3ล่าสุดก็เป็นฝ่ายครับชนะทางฟูแล่มมา 2-0 ในฟุตบอลนะครับ FA คัพนะครับเรื่องของฟุตบอลคู่นี้ราคา rate ครับเปิดทางครับ เจ้าบ้านทางแอสตันวิลล่าเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับยิง 1-0 กินเต็มกันไปด้านของท่านต่อนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันนะครับผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเจาะด้านของรายชื่อนักเตะทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้รวมถึงการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางแอคโค้ชทั้ง 2 ทีม ว่าได้ใช้ line up นักเตะกันอย่างไร ถ้าพร้อมและตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับสำหรับการจัดทัพของทางเจ้าบ้านครับทางอูไนเอลมารีครับในเรื่องของวันนี้ทางแอสตันวิลล่านั้นนะครับใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ครับ 4-4-2 ครับวันนี้นะครับผู้รักษาประตูครับจะส่งทางเจ้าครับอิมิเลโนมาติเนสผู้รักษาประตูครับทีมชาติครับอาร์เจนตินายืนเฝ้าเสาสำหรับทางเอเมริโนมาติเนสนะครับสี่ประการหลังแผง back four จะมาทางเจ้าดีอาโก้คาร์ลอสกับทางเจ้าเกมองรองเร่ก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าเอสดีคอสซาครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าอาเร็กโมเรโนครับก็เป็น4แดนหลังแผง back four ของทางเจ้าบ้านทางวิลล่านะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้าบูปาก้านะครับกามาร่ากับทางเจ้าดักรัสหลุยนะครับรวมถึงทางเจ้านะครับเลออนไบยี่นะครับในด้านของวันนี้นะครับส่วนในด้านของทางมิดฟิลด์ตัวรับนะครับตัวตัดเกมก็จะส่งทางจอห์นเมกกินนะครับรับบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับตอนตัดเกมแผงแกนกลางนะครับส่วนด้านของกองหน้าคู่จะวางทางเจ้าจาขอบแรมซี่นะครับเป็นหนึ่งกำลังทางเจ้าโอ๊คลีวัสกินนะครับก็เป็นรายชื่อของทางสิงห์พยองแอสตันวิลล่านะครับกับ 11 ตำแหน่งนะครับที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับต่อไปข้ามฝั่งข้ามฟ้าไปดูความพร้อมของทางผู้มาเยือนกันบ้างนะครับก็คือทางสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับกับการจัดทัพของทางครับนิวคาสเซิลในด้านของวันนี้ทางแอนดี้ฮาวครับมีปัญหาในด้านของนักเตะครับทั้งบาดเจ็บและติดโทษแบนหลายรายในด้านของวันนี้นะครับแต่ว่าการจัดทัพวันนี้ก็ยังใช้กลยุทธ์แบบเดิมๆก็คือ 4-3-3 เน้นหน้า 3 ตัวอ่ะเรามาดูการจัดทัพกันนะครับผู้รักษาประตูครับจะส่งทางเจ้ามาตินดัวรัสกาครับยืนเฝ้าเสาครับให้ทางนิวคาสเซิลวันนี้นะครับสี่ประการหลังแผง back four จะมาทางเจ้าซาเบียนซากับทางเจ้าสเวนบอสมันนะครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับจะมาทางเจ้ามาตินนะครับในด้านของวันนี้นะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าคีเลียนทิปเปียนะครับก็เป็น4กองหลังแผง back four ครับของทางนะครับนิวคาสเซิลผู้มาเยือนนะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้าบูโน่กีมาไรครับกับทางเจ้าชองรองสตาฟครับและทางเจ้าครับลูอิสไมลี่นะครับก็เป็น3แดนกลางครับของทางนิวคาสเซิลวันนี้นะครับส่วนกองหน้าสามประสานแดนหน้าครับจะวางทางเจ้าเจคอบนะครับเมอร์ฟี่ตัวที่ 1 ตัวที่2ครับอเล็กซานเดอร์อิชักนะครับและตัวที่3ครับแอนโทนีกอร์ดอนก็เป็นด้านของรายชื่อนักเตะทั้ง 11 ตำแหน่งนะครับระบบ 4-3-3 เน้นหน้า 3 ตัวของทางนิวคาสเซิลนะครับมุมมองของผมในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้นะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลคู่นี้ผมเมธาผมดูว่าในบ้านครับของทางแอสตันวิลล่าถือว่าแกร่งมาก 11 นัดหลังสุดเนี่ยในบ้านชนะไป 10นะครับถือว่าผลงานดี ส่วนทางนิวคาสเซิลเกมนอกบ้านไม่ดีขนาดทางลูตันทาวน์ครับทีมน้องใหม่ยังบุกไปแพ้นะครับและที่สำคัญนักเตะมีปัญหาอาการบาดเจ็บและติดโทษแบนหลายรายด้วย ฟุตบอลคู่นี้ครับผมเมธาครับขอชี้ไปทางเจ้าบ้านครับก็คือทางสิงห์พยองแอสตันวิลล่านะครับวันนี้นะครับจะเปิดสนามวิลล่าปาร์คครับสามารถนะครับทุบทางสาริกาดงนิวคาสเซิลไปได้ครับสกอร์ผมให้ 2-0 หรือไม่ก็ 3-1 ครับวันนี้จัดไปครับที่ทางสิงห์ผยองแอสตันวิลล่าครับในเรื่องของการวิเคราะห์การวิจารณ์จากผมมวยหูเมธานะครับส่วนคู่ต่อมานะครับจะเป็นในด้านของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดบ้านเจอทางอาร์เซนอลอาร์เซนอลมาเยือนก็จริงแต่ว่าขุมกำลังวันนี้ถือว่าพร้อมครับราคากับลูกควบลูกครึ่งครับวันนี้จัดไปครับที่ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับและคู่ต่อมาครับลูตันทาวน์ครับนี่เปิดบ้านเจอกับทางไบรตันครับไบรตันวันนี้มาเยือนก็จริง แต่ว่านักเตะนะครับขุมกำลังถือว่าพร้อมมากๆครับส่วนทางครับลูตันทาวน์เนี่ยในบ้านก็ถือว่าลุ้นหนีตายด้วยครับฟุตบอลคู่นี้นี่ทางไบรตันเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับวันนี้ผมดูว่าฟุตบอลของทางไบรตันนะครับมีปัญหาเรื่องของทางสตาฟเทรนเนอร์ครับมีปัญหาว่า จะนะครับไปคุมทีมอื่นนะครับนักเตะก็ละซ้ำถือว่านะครับไม่อยู่กับร่องกับรอยกันและที่สำคัญนะครับละส่ำในด้านของปัญหาภายในทีมนะครับวันนี้ผมลองให้ลองที่ทางลูตันทาวน์ครับคู่ต่อมาฟูลแลมนี่เปิดบ้านเจอทางเอฟเวอร์ตันครับวันนี้ลองที่ทางเอฟเวอร์ตันนะครับคู่ต่อมานะครับวันนี้คริสตัลพาเลซครับเจอกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับวันนี้ ให้อยู่ที่ทางครับคริสตัลพาเลซราคาครึ่งควบลูกจัดไปนะครับวันนี้ส่วนด้านของฟุตบอลครับเอเชียนคัพนะครับค่ำคืนนี้ครับวันนี้อุซเบกิสถานเจอทางทีมชาติไทยครับอุซเบกิสถานไปต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับไม่น่าต่อครับวันนี้ให้ลองที่ทางทีมชาติไทยครับวันนี้นะครับส่วนในเรื่องของฟุตบอลครับอีกคู่ครับระหว่างทางนะครับซาอุดิอาระเบียเจอกับทางเกาหลีใต้เกาหลีใต้ต่อครึ่งลูกไม่น่าต่อ วันนี้ลองที่ทางซาอุดิอาระเบียนะครับวันนี้ก็คัดให้เน้นๆในด้านของฟุตบอลวันนี้นะครับคู่แรกครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับวันนี้ให้อยู่ที่ทางสิงห์ผยองแอสตันวิลล่านะครับคู่ที่2ครับให้ต่อทางนิวคาสเซิลให้ต่อครับที่ทางอาร์เซนอลครับคู่ที่3ครับให้ลองที่ทางลูตันทาวน์คู่ที่ 4 ให้ลองที่ทางเอฟเวอร์ตันนะครับคู่ที่ 5 วันนี้ให้ต่อที่ทางคริสตัลพาเลซส่วนในเรื่องของฟุตบอลนะครับเอเชียนคัพนะครับวันนี้ให้ลองครับที่ทางทีมชาติไทย แล้วก็ให้ลองที่ทางซาอุดิอาระเบีย กับการวิเคราะห์การวิจารณ์จากผมมวยหูเมธาวันนี้คัดให้เน้นๆนะครับ7คู่นะครับวันนี้ขอจบการไลฟ์สดในเรื่องของวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลเพียงเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ